เหี้ยของแท้ให้ได้แล้ววะ
โอ้ยเอาสวัสดีครับพ่อน้อง
อ้าวสวัสดีครับ
เจ้าอ่านมันเข้าไปนี่เขาว่าพวกผีปอบมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยพี่น้องก็บอกบาปผู้ข่อยเนาะ มันเป็นแนวอยู่แนวกินเนาะเบาหน่องเนาะ
นี่ครับ แมนครับมันเป็นแนวกิน
นี่ แนวกินแนวกินแนวกิน
ของคนอีสานนะพี่น้องนะครับผม
มันของมักแพงมากมันเนาะแนวนี้เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เนาะครับว่าสิไม่เฮ็ดเถียงหน้านะครับเบาหนงได้เนื้อเสืออุ้ยเบาหนงยกเสือพี่น้องนี่
นี่ครับ
ป๊าดเฉียงเนื้อพูดได้ป่ะ
ป๋าพลครับ
เฉียงเนื้อปลาพ้นนะครับขอบคุณ
ป๋าพล บ้านกว้าง
มันกว้างนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณพอเสียมด้วยนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวพี่น้อง
นี่ครับมันเหลืองไว้
เอ้ย ชาวจังหวัดยโสธรนะครับเนาะมีเขียงเนื้องามนี่เบิ่งตับที่ล่ะ
นี่ครับตับ
ของบ่าวหนงมากเลยเนี่ยตับเนี่ย
ตับยอดหมู
เออเมียนี่ดี เอาอยู่บ่เจ้า
ของแซ่บ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วกันนะพี่น้อง
เอาเฮ็ดเจียวเฮ็ดเจียวเฮ็ดเจียววันนี้เนาะครับเนาะ
ดอกจอก
เอามื้อนี้อยู่ไฮอยู่หน้าก็ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อมื้อนี้เด้อ บ่าวหนงจะเฮ็ดเมนูหยังก่อนนี่ไปติดตามช่องบ่าวหนง
ครับจุครับผม
จูเนาะจูเสือเนาะ
จุเสือครับ
จูเสืองามเนาะ
จุเสือร้องไห้
เอา
หาแซ่บๆร่วมกันครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับน้อง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้บ่ได้พ่อโดนแล้วพี่น้องถามหาหลายเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> มื้อนี้เขาได้เมนูหยังครับมื้อนี้
ว่าสิ จุครับจุเสียนี่
โอ้นางวังเรามักจูเสือนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ซอยจุครับ
มื้อนี้สิมาซิมฝีมือคนเจียวสูตรนางวังนะครับเนาะ
ครับ
โอ้เพียต้มไปนะครับเนี่ย เขียงเนื้อบ้านกว้างเลยเนี่ยระวังเลย
โอ้เจ้าเลย
ที่เด็ดเลยนี่พี่น้องต้นตำรับก้อยเสือกับคักเทือนได้เนี่ย
<laughs>
ส่วนบ่าวหนุ่มเรากำลังหั่นทั้งหมดบรรยากาศมื้อนี้ ไถหุดปอเทืองหมดระวังทั้งเพีย
แม่นะครับ
ผู้ใดคนขับรถเนี่ย
ปลาสี
มาสิวะ
ปลาสีครับรถไถรถไถจ้าชาติครับเดี๋ยวนี้
อืม
ปลาสีครับ
แต่ว่าใส่
นี่
นี่
ใส่อูเบีย
โอ้พริกเผ็ดแห้งเลยน้องเนาะ
นี่
สูตรเจียวน้องเนาะครับพี่น้องเนาะ
นี่
นี่เขาเอิ้นอึ่งเปาะ
ขัว
อึ่งเปาะป่ะครับเนี่ย
นี่
ขัว
จุเลย ยำเปาะไป
บ่เอาอัน น้องจะเข้าเนี่ย
ข้าวอยู่แล้วครับข้าวอยู่
ครับเดี๋ยว ใจเย็น
เนี่ยจะ ใส่บุษรสครับบัด
โอ้ย กินหอดต้มอึ่งเลยเนาะ
นะ เด็ดครับแล้วต้มอึ่ง
ปีนี้เอาไหมเนาะปีนี้เนาะ
ครับ ว่าเบื้องหลายเลยพวกไปผมไปตลาดเขาจะถามว่าจัน
ว้า
นี่ไปสนีไหม
โอ้
ไอ้ หัวหน้าไปสนีมาถามนี่บ่พูดต้มอึ่ง
ว่า ว่า
เอิ้นกันมาเบิ่งนี่เลย
โอ้เจ้าเอิญมันมากินข้าวเยอะไหมท่านน่ะ
ไปพี่น้องมากิน จุนะครับนี่ครับนี่
เอ อ จูเสือจูเสือเนาะ
จุเสือเลยครับนี่ เดี๋ยวข้าวหน่อยครับ
เสือข้าวเนาะ
ครับ
เฮ้ยว่าแม่น้ำได้นั่น โอ้น้ำปลาเนี่ย โอ้เจียวกัน
อยู่ใส่แก้วอยู่ใส่แก้ว
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ บ้านหนองเจ้าพ่อบ้าบ่เจ้า
ท้องยังว่างอยู่ครับ
ท้องยังว่างอยู่ดิโอ้เจียวไหมพี่น้องเอ้ย อือหือ อ่า
สิบนัวไปเลย
ตัว ใส่
อืม
ต้องแซ่บหรอครับชูรส
ใส่แล้วครับใส่เบิดแล้วนี่ก็ใส่แล้ว
เดี๋ยวแล้ว
ผมจังหน่อย
เอาเจ้าปาดซิมึงจะทำมันกันน่ะนี่เอาเขียงนี่ก็ได้
ลองชิมได้ป่ะ
นี่ครับ มักเสือมัก เนื้อ
เอาเสือไอ้เนาะ
จัดเลยครับ เอา
จ้า
ลองชิมเจียวมึงเจ้า ปาดลวดระวังอุ้ย
เออ
สูมีดเลยนี่
ชูมีดนะครับ
เนื้อมันสดอะไร
ครับชูมีดด้วย โอ้
มันเป็นมีดหรือเป็นเลื่อยเนี่ย
เลื่อยคืออะไรวะเนี่ยจ้า
โอ้
อ๋อเอาทำนี่สักวัน
เอา ลองอยู่ล่างมึงเจ้า
นี่
อือหือ อือหือเป็นไงครับ
เด็ดเลย
เอา
เอาเลยจ้า
เดี๋ยวก็ชิมเอาบ้านหน่อยชิมมึงเจ้า
แล้ว
มาชิมเหรอ
เอาชิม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 
มีแนวหมาก พวกเขาเนี่ย
ผมมีน้ำหมากมีแต่ปากโอ่งนี่ครับ
เนาะ
เป็นไงครับ คุณเวิร์นพี่สีไม่กินหอเนาะ ไปแล้วมาไหนไปแล้ว มาหนุ่มปาดผมชิมมาครับเนี่ย ผมขอจะค้ำมันหน่อยก็ไม่ต้องเสียบเสือไหม เอ้
มัน
ยมันเตี๋ยพักเลย
นัวนัวบ่เอาลง
ภาคเลย
เดี๋ยวเอานัวบ่
ได้การนะครับ
เอาระวังเจ้าอยู่เบ้างน่ะ ยำ
เอา
เรียกว่า
แลกเอา
เอาละ เดี๋ยวจะ อุ้ยตัวนี้ไหม ชิมมันนึงไม่ได้เสียบแต่ตอนนี้ ที่น้องไอ้เสือไหม ของเจียวเนี่ย โอ้คักเลยเด็กกินซิมเจียวฝีมือในวังแล้ว
นะครับแตกเปาะเลยครับ
อัศจรรย์เลย มันยำๆเลย ครับเอา ครับพี่น้องวันนี้นะวังเจ้าเฮ็ดยังวันนี้
สุกเล็กครับมื้อนี้
สกเล็กเสือบ่
แม่น สุกเล็กเสือพี่
นะครับ
จ้าชัด
จังหวะ
พี่
อุ้ยพี่น้องเอาอีกแล้วสูตร นักวังนะครับพี่น้องเด้อนะครับเอาสวัสดีครับนักวังพี่น้องถามหาเจ้าไรเด้อมื้อนี้
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้เนาะครับได้กินฝีมือนะครับก้อยเสือซกเล็กเสือเนาะนักวัง
ครับ
หลังจากที่เราจุไปแล้วเนาะ อาจจะเป็นเมนูก้อยได้อมื้อนี้
ครับใส่ยังน้อย
ครับใส่จังน้อยอย่าไปใส่หลายไปแต่จูดีกว่าพะนะ
ไม่ใช่หลาย
มันก็นั่นอยู่ดี ย่างก็ไปก็มา
ซอยจูแล้วเด้อกันจะจู
สวนกันอยู่บ้าน แต่ว่าอีหยังข่อยเขามันพาหมูมันบ่ย่างมัน
นี่มันจะค่อยแม่น
เล็บนี่ มันก็บ่เล็มบ่ย่างเฮือนติมันเล็บดีขนาดมันกินง่ายคือเนาะ
ซอยจุซอยจุ
มันม้วนไปมันก็ไปแล้วมันกัน ไปนำกันนั่นแหล้ว หมู
ใส่ลาบจังหน่อย
แต่ว่าถ้ามันได้ไปบ่อยู่พุ่น
นี่ล่ะจังหน่อยเนาะมันจะหอมเลยเนาะ
ครับ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
กีบที่อยู่
โอ้เบาหนง
จวดอีกแล้ว
เบาหนง
เบาลงไม้แล้วเบาลงไม้
เบาหนงก็เติมดีเลยเนาะ
ไป
ครับ
พร้อมอยู่
แก่ข้าวแก่ข้าว
แจกข้าว
ไป
อือห
มันนั่นบ่อืยู่มันอยู่ฮะเข้ากันเลย
อ
ทำมาแดงๆเลย
นี่นะครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะ
แต่จังหวะตรงนั้นอ๋อพี่
เอาท่าเลยจ้า
งั้นบ่ครับ
อยู่เสียโอ้พี่เออ
ครับ
อือหือ
เสียกูตัง
อย่าไปซอยมุน
โอ้ย
ผัก
เป็นยังครับ
มัน
มันสิบ่ได้ยำ
สิบ่ได้หยัง
มันสิค่ายเขียว
แม่นครับ
เนาะครับอันนี้เขาเอิ้นก้อยสูตรไหนครับเนี่ย
สูต รพระยาบุญศรีนั่น
<laughs> สูตรไหนครับ
สูตรพระยาบุญศรีครับต้นตำรับลาบแซ่บยโส
สูตรไหน ต้นตำรับเลย ลาบแซ่บยะสวนมาครับเนี่ยโอ้
ครับ
แถวเบา ดงเนี่ย
แถว
พ่อใหญ่บุญศรีเนาะเบาดงเนาะ
อืม
จะได้กินป่ะ
อยู่แถวหลักเมียงไหมครับเส้นหลักเมียง
จะได้กิน
อ๋อ
เป็นหลักเมือง
อ๋อ
กรุงไทยอ่ะซอยกรุงไทยกันเลย
กรุงไทยอืม
กรุงไทยลงมาหัน
โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่น
โอ้คน
เศร้าเหรอ
ครับคนเขาแล้วเพิ่นก็ได้ให้ลูกให้หลานคนนะครับ
อืม
ที่แรกนั่นลูกเคยผมไม่เห็น
ครับ
ต่อ วันนี้ลูกเคยเศร้า
ตะกี้บอกว่า ลาบบางทีบอก
ต้นบงยมหน้าบ้านบ่
ยุ่มเลยเดี๋ยวคนเลยเด้นี่
แมนแมนแมน
น้องเอายัง
เอาหานิ้วนี่ คนเลยเลยนี่เราบ่ใส่ซ้อนเด้
ส่วน
ซ่อนนี่เลยครับซ่อน
เดี๋ยวสูตรพ่อใหญ่บุญศรีเราที่ดิ
หยุมเลยวะเอ้ยแม่น
เออ
แม่นแม่นนี่วะ
แม่นี่เลยสูตรพ่อใหญ่บุญศรีเด้
มันนี่เข้าเครื่อง
แม่นครับ
ไปซื้อน้ำเราตะกี้เนาะลูกพี่ หยุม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 
เออ
เอาผักใส่แล้ว หยุมหยุมหยุมคนใส่กันเลยแล้ว
ที่เด็ด เอามาเบิ่งขั้นตอนการปรุงครับพี่น้องบึ้มลงไป
ผักใส่ลงไป
เบิ่มผงชูรสนะ
บึ้ม <laughs> บึ้มผมคิดว่าได้ นี่เขาขัวต้องขัวไหมเพิ่นว่าเฮ้ยบ่แม่นอันนี้พริกตัวนี่
พริกผง
พริกผงนะครับเนาะขัวเอง
หัวไหม
อือหือ
ใส่เผ็ดมันจังแซ่บครับ
นี่ก้อยเสือก้อยเสือ ตามด้วย
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะครับพี่น้องเนี่ย
ตัดคิว
นี่ โอ้สูตรนี้เขาว่างในวันไหนวังขันบ่แซ่บยังก่อน
โอ้แต่มันเอาจังไว้อย่างไรครับ
หาหมอ
ขันว่าแซ่บไปหาหมอหัน
ไปหาหมอหันหมอหันอยู่ไหนคนคือถามหาอะไรเด้อ
ว้ายเป็นปัวคน
บ่คนกินเขาบ่แซ่บ
พวก ไหนที่ตายใกล้จะตายเพิ่นปัวเอาคืนได้
นั่งไปนั่งมารถจองรถทางไรนี่
โอ
เบิดครับ
คิวอีกเว้ยว่า
้
ยังบ่ฮู้ มาหาบ่ฮู้
หาหมอหา
ว่าจิลงไปกินบุญจิ โทรไปบ่มีเบอร์ว่าซั่น
สูตรนี้ใส่เลือดดีป่ะครับเนี่ย
ใส่อยู่ครับ
อ๋อแต่บ่ได้ใส่หลายบ่
บ่ใส่หลาย
อืม
จักหน่อย
ครับ
เสียงมันหลาย
เดี๋ยวเลือดจักหน่อยครับ
บ่น้อยได้ครับนี่แบบนี้บ่น้อยได้ครับนี่
โอ้ย
โอ้ยได้บักหลายเลยครับบัดนี้
ได้หลายเลยวันนี้ โอ้ยไทยไปไทยท่านบ่มัน
นี่ล่ะ <laughs>
โอ้ยเป็น
เอ้ ย
อันนี้เป็นสูตรวะนี่
ครับ
เป็นมุกวะนี่บ่ยังไงผมอยากได้ยำยางเด้อยางก็ออกไปเนาะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อ๋อออกแล้วเนาะ
โอ้โห
มันมาพอดีเด้อเฮ้ย
มากัดเสือเบาลง
จังว่า โอ้ย
ร้อยเลือดสูตรร้อยเลือด
โอ้รอยเลือดเลย
สูตรร้อยเลือด
บ่หนงจะตามมึงกันนะบ่หนงสู่บ่เจ้า
เอาลงเนาะ
โอ้
เนี่ยผมมา
ยังบ่ผมยังบ่ผม อันนี้พรจ้าพรกันบ่เนี่ย
โอ้รอยเลือดเนาะ
รอยเลือด อาดพี่น้องเลย โอ้ผมบ่กล้ากินเลย
อืม นี่นะ
เจ็บก็ยังบ่ปากไปแล้วก็นั่งอยู่เราเกิน
อืม
เป็นไงครับ
เอาท่าครับ
ไปไหนดิ
บ่เสียไปหาหมอแล้วกันแล้วได้เฮ็ดได้มา
อืม
เอาเลยน้อง
เออ
บึ้มลงไปโอ้บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย
อืม
ก้อยเนื้อก้อยเนื้อวันนี้เงี้ยสีแล้วมาไถ หูดไถมานะไถหูดแห้งๆแล้วคนว่า นี่ พี่น้องเอ้ย คัก อันนี้มันยังครับเนี่ย
จุตับ จุตับครับจุตับจุตับครับ
จูตับ
โอ้ย
อื
ใครหรอกฟันมันดีอยู่
ม
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยครับ
อร่อย
อืม
อ้วน
เก็บเลยดิ
อันจุตับบ่แซ่บไปหาหมอหานคือว่าแหละครับ
แป้งแม่นมาครับ
ครับ
แต่ละมันแนวใจเข้ามันนี่แต่ละเรื่องมาเนี่ย มันคือว่าหวานเถอะ
อ๋อลืมตัวละ
จังว่าโอ้ย เบิดพอดีแหละครับเนี่ยเพิ่นได้กินข้าวพอดีเลยเนี่ย เงี้ยสีเราหิวข้าวแล้วเราไถหน้ากัน
นะ
อุ้ยอันนี้เพิ่นมัน บ่เต็มผมเลยเพิ่นว่า
โอ้
เอาอมหนึ่งมา
เออแม่นคนเบียกนี่คนหักกันเนาะน้องเนาะ
จุตับแล้วก็ใส่บักจวดนะครับบัดนี้เด้อใส่บักจวดแล้วตามลงไป
นี่
ปากกับใจคือบ่ตรงกันเนี่ยเนาะ
อืม เออ
น้องจะเฮ็ดยังไง
หายแห้งได้เป็นหยัง
ฮะ เอาจุอ๋อจุ
อุ้ยชู้มานี่ผมนึกว่า
อืม
เอา
อืมอืม
อันนี้แม่ครับนี่อุ้ยลูกโดดตัวนี่
อืม
อู
โอ้แม่นแม่น้มันขาดลูกโดด
วิกนั่ง
ฟังเสียงยำเจ๊ละบัด เอ้ย
เอาไปกินข้าวกันครับพี่น้องมาเนี่ย